ผมที่เรียนมราชภัฏสุรินทร์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาตั้งแต่ต่อยพี่ปืนกลเสร็จก็ซ้อมเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ
เขาก็เข้าซ้อมเลยอืมก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทุกวันครับ ก็เพิ่งกลับสุรินทร์ได้อาทิตย์หนึ่งครับ เพราะว่าเปิดเรียนก็ไปซ้อมอยู่มสุรินทร์ได้นิดๆหน่อยๆครับ
อืมแล้วกลับมาซ้อมต่อที่ค่ายนอนุวัฒน์ยิม
ไม่ครับ ปกติซ้อมอยู่นอนวัดยิมก็เพิ่งลงไปสุรินทร์ได้อาทิตย์หนึ่ง
อ่า อ๋อก็คือไปที่นู่นต่อเลยเขาเราไปเรียนอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ครับ เปิดเรียนเพิ่งเปิดเรียนครับ
ก็ อ่าก็ซ้อมอยู่นู่นแล้วมีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็เยอะครับนำโทน เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด สุรินทร์สสปกรณ์แล้วก็มีเพชรศักดาบนสุรินทร์
อืมก็คือพวกเพื่อนๆพี่ๆในค่ายช่วยกันช่วยเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับผม ยี่สิบปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบเอ็ดกิโลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
อ่าวันนี้เรามาเจอพีรพัฒน์
ใช่ครับ
เจอกันมาสองไฟต์แล้ว
ใช่ครับ
เป็นไงสองสองไฟต์
ก็ผลัดแพ้ผลัดชนะกันมา
อืมไฟต์แรกเรา
ก็ชนะครับ
ชนะเขาไฟต์สอง
แพ้ครับ
แพ้เขาไฟต์แรกนี่เวทเท่าไหร่
ครับ
ร้อย
ร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบเก้าไฟต์สอง
ร้อยสิบแปดครับ
ร้อยสิบแปดแล้วไฟต์นี้ร้อย
ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามเลยใหญ่ไปไหม คิดว่าเหลือโตขึ้นแล้ว
มันก็ผมโตขึ้นครับ
อืมมันก็ต้องเวทก็สูงขึ้นไปเนาะ
ครับผม
แล้วเมื่อเช้านี้สอบเป็นไง
ได้ร้อยยี่สิบสามจุดเก้า
อ๋อมาลดจุดเก้าแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงสมบูรณ์แข็งแรง
ก็สมบูรณ์แข็งแรงครับ
เนาะแล้วล่าสุดที่เราต่อยไว้ต่อยไว้กับวันนั้นเจอกับ
ต่อยพี่พี่ปืนกลครับ
ผู้บุญคนเวทเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบก็ชนะคะแนนเข้ามาอืมแล้วก็กลับไปก็เข้าไปซ้อมปกติเลยอืม
ใช่ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ก็สามสี่โลได้
สามกิโลได้เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วประมาณ
รวมๆทั้งหมดก็ได้อยู่ครับสองร้อยไฟต์ครับ
เนาะเราคนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์และ เอฟ ซี ทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไฟต์นี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณน้องชายครับผม